น้ำใส น้ำใส ฟ้าครามสดใสทะเลไกลสุดแต่ลมพัดผ่านลมเนื้อ ปัญหา แต่ลมคลื่นชีวิต
อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นตัวที่สองของเรานะครับ ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่มันเป็นรถไฟเหาะตีลังกาให้ไม่ตีลังกานะ
รองเท้าคู่นั้น ทิ้งไว้ที่หาดทราย ก้าวเท้าเปล่า
พวกเราว่าไงตรงนี้พวกเราเล่นกันไหม
เล่น
ก็
อันนี้น่าจะ
ไม่ค่อยเสียวครับ น่าจะได้ครับ
อันนี้น่าจะน่ากลัวระดับ
เอาเจ๋ง
ห้า กับห้าเลยเหรอ
โอเค เดี๋ยวไปเล่นขึ้นลำแรกเลยครับ ลำแรกมา ลำแรกมา ลำแรกมา
ก้าวเท้าเปล่าไปไปลงที่ไม้ รอยยิ้มบนใบหน้าแค่ลมก็สุขใจ หยุดกลิ้งไล่ฝันหยุดหาอะไรมองทะเลกว้างไกลใจมันก็พอแต่ลบทุกคำท้อ
เออ จบแล้วมันมากมันมาก มันมากครับ